กันนะคะตอนนี้ฝ่ายชายฝ่ายอ้วนของเราคุณสมเกียรติและคุณตี๋อ้วนตอนนี้นำไปแล้วมีอยู่
10 คะแนน คุณมายุ่งอะไรกับเขา
กลับมาที่นี่เลย
ทีม โอ้ยชายกวนค่ะ ตอนนี้ฝ่ายหญิงนะคะนิโคกับไบโอนี่บอกอ่ะปล่อยไปก่อนฝ่ายชายเดี๋ยวฉันจะตามเองตอนนี้ฝ่ายหญิงมีอยู่
5 คะแน
5 คะแนน
น
เท่าไหร่
ได้ไม่ต้องห่วงนะครับตัวกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยล้มดังล้มตูมเลย
นะคะ ล้มดังล้มดังตึงล้มดังตึงเลยทีเดียว
เอาละต่อไปนี้เป็นข้อละ10 คะแนน10 คะแนนนะครับเป็นเรื่องราวของผู้กล้า
ฟังให้ดีค่ะ มาท้า
นะจากทั่วทิศมาท้านะฮะแก๊งสามชาติของเรา
ค่ะ
ทีนี้ผู้กล้าของเราในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียกว่า ไทยเลยล่ะง่ายๆเลยเป็นเกษตรกร
โอ
ผจญ้เกี่ยวกับเรื่องราวของความ แหลมคม ทิ่มแทงร่างกายตามตัวตามผิวหนังตลอดเวลาเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเกษตรกรทำไมไปเกี่ยวกับแหลมคมไป
เอ๊ะมันออกมายากลแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เกษตรกรมันต้องเกี่ยวกับเรื่องสวนไหลนาผลไม้ผัก
อันนี้ก็เกี่ยวกับสวนไร่นาแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องความแหลมความคมมีความว่องไวเกิดขึ้นด้วย
เลยฮะ อ๋อ
ก็เป็นเรื่องราวของชาวสี่มุมเมืองใช่ไหม
ตลาดสี่มุมเมืองเหรอคะ
เขาจะมา
อ๋อแม่ค้าแม่ขายแม่ค้าแม่ขาย
ท้าอะไรมาทำอะไรอ้าวพบกับผู้กล้าของเราก่อนครับเชิญมา ว้า ปรบมือทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ๋อมีมิสทุเรียนมาส่งด้วย
เดี๋ยว เรา มีทุเรียนด้วยมีมิสทุเรียนด้วย
เกี่ยวอะไรกับทุเรียน
แล้วก็มีอะไรเนี่ยชาวตลาดสี่มุมเมืองขอท้าแก๊งสามชา
ขอท้าแก๊งสามชา
ตกลงเหลือ2 คนนะครับ
สองคนครับสองคน
2 คนครับทางนี้คุณอะไรครับ
ท้าอะไรอ่ะ
เอ
คุณเอ
เอเอ
คุณเอ
คุณเอ๋
คุณก็ต้องเป็น
อุ้ยชื่อน่าเอ็นดูเหลือเกินพ่อคุณ
พยนต์ครับ แหมคุณเอกับคุณพยนต์
คุณเอ๋กับคุณพยนต์
คุณพยนต์เดี๋ยวตกลงมันเกี่ยวเรื่องอะไรเกี่ยวกับความ
เรียนว่า เกี่ยวอะไรกับผลไม้ทุเรียน
ความไว
ไวแสดงว่าคุณต้องกินทุเรียนได้ไว
ทำไมคะ รู้เลยแหละ
โยนไวฮะ
อะไรนะ
โยนไว
โยนไว
โยนอะไรคะ
โยนทุเรียนครับ
โยนทุเรียน
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าก่อนที่คุณเอ๋คุณพยนต์จะโยนทุเรียนอย่างไรไปดูบรรยากาศที่สี่มุมเมืองก่อนดีไหมไปดูกันก่อนครับนี่ตลาดสี่มุมเมืองด้านเหนือ ดอกไม้สดแห้งตลาดการค้านี่ทุเรียนเงาะมังคุดนี่ไงนี่ไงทุเรียน
อ๋ออยู่รวมกันอยู่รวมกัน
โอ้โห
เทียบเลย
มันมายังไงฮะมาเป็นรถเหรอฮะ นี่ไงโยนอ่ะโอ้โหมือเดียวด้วยครับอ๋อแล้วมีเคาะ
เคาะก่อนดูก่อนดูก่อน
มีลูกค้ามาดู พอโยนรับ
นะ อ๋อ
ระวางโยนรับโอ้โหโอ้โห นี่ แล้วมันง่ายๆเลยนะฮะ
เออ
โอ้โหนี่โยนมือเดียวรับฟึบโยนรับฟึบวาง โอ้เป็นเข่ง เป็นตะกร้าเป็นเข่งโอ้
แต่ว่าเวลารับเนี่ยนะคาดว่าเขาคงรับแล้วคงหย่อนน้ำหนักนิดนึงหรือเปล่ามันก็จะ
เดี๋ยวที่ลองดูได้นะ
เนอะ
<laughs> ลองดูได้นะ
เราให้ลองแหมมือเล็กอ่ะ
ลองได้นะฮะ
แปลว่าวันนี้จะมาท้ายังไง
มาท้า
มาท้าคุณหม่ำคุณเท่ง
คุณหม่ำคุณเท่ง
ท้าว่ายังไงดี
โยนฟาร์มไวฮะ
ความไวโยน
โยน
เดี๋ยวทางนี้ใครจะโยนฮะ
ผมโยนฮะ
ถ้าเราดูแต่มือคุณเอ๋ไม่ได้ดูมือคุณมายนดูสิน้ำทุเรียนขวนเต็ม
อ้าว โอ้โห เดี๋ยว
โว้ยตายพ่อคุณ
ให้ กล้องเห็นอันนี้รอยอะไรครับ
รอยทุเรียนครับ
น้ำทุเรียนค่ะ
รอยทุเรียนนะครับ โอ้โห
แควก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 เต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ถือว่ามืออาชีพนะครับ
เนาะซะ
ไม่ใช่ไปกรีดไปติดยากรีดคัตเตอร์อะไรนี่หนามทุเรียนโดน
น้ำทั้งนั้น
ครับผม
เพื่อความง่ายจับเวลาดีกว่านะ
ลองดู
ปกติโยนแล้วทุกวันเลยใช่ไหมเอางี้ง่ายๆสัก1 นาทีดีไหม1 นาทีโยนรับ
ครับผม
ได้กี่ลูกแล้วก็คุณหม่ำต้องโยนได้เท่านั้น
เท่านั้นฮะ
อ๋อ
มีต่อไหม ฮะให้เท่ากับเขาเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวลองดูว่าโยน
ลองดูว่าได้เท่าไหร่
1 นาทีนั้นได้เท่าไหร่เสร็จแล้วจะท้าแบบไหนว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะต่อเขาหรือเอาเท่ากันดีไหม เอาให้ไวที่สุดเลยนะเอาเยอะๆนะชาวสี่มุมเมืองดูอยู่นะ พ่ายแพ้ไม่ได้นะตัวแทนของสี่มุมเมืองนะถ้าแพ้กลับไปสี่มุมเมืองเหลือ2 มุมนะ ตกลงคุณเอ๋พร้อม
พร้อมครับ
พยนต์รับ
พร้อมครับผม
เอาแล้วนะครับต่อจากนี้ไปเป็นการท้าแล้วนะฮะเดี๋ยวจะท้าอย่างไรคอยดูนะครับว่าโยนนะครับทุเรียนแล้วรับใน1 นาทีได้กี่ลูกพร้อมอยู่แล้วนะครับขอทุเรียนมา โอ้โหเดี๋ยวปกติมาเป็นคันรถไม่ใช่เหรอฮะ นี่มาแต่กระบะ
มาแต่กระบะ
แล้วคุณเอ๋ทำไงครับขึ้นไปบนนี้
ขึ้นบนรถฮะ
แล้วโยนอันนี้เหรอฮะแล้วคุณมาโยนอยู่ไหนครับอยู่นี่แล้วรับแล้วไปไหนฮะ
อยู่ข้างล่างครับผม รับแล้วกองไว้ครับ
กองเอาไว้นะฮะคุณ มาโยนรับอ๋อใส่ด้วยโอ้งี้ค่อยชั่วค่อยชั่ว
ไม่ใส่ฮะผมไม่ใส่
พี่ครับ
อ๋อทางนี้ไม่ใส่
ช่วยรับลูกแรกเลยนะฮะ คุณตี๋อ้วน
เอาเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือท่าที่ดีที่สุดใช่ไหมต้องหันหลังงี้ไหมโอ้หันหน้าขึ้นข้างบน
เรียงไม่ได้ละ
คุณเอ๋นะครับจะโยนทุเรียนนะครับไปให้คุณพยนต์รับแล้วก็กองอยู่นะฮะใน1 นาทีนะครับ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะท้าอย่างไรเรามีนาฬิกาจับเวลาด้านนี้ด้วยนะครับนะฮะเริ่มจาก60นะฮะจะเดินไปแล้วก็กลับไปที่60อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมาถึงเลข60แปลว่าหยุดนะฮะเอาละครับเราจะเริ่มนับพร้อมๆกันนะครับว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะครับ60วินาทีนะครับ1นาทีนะครับพร้อมนะครับ1 2 3แล้วไปเลยนะครับ1 2ไปไว้ที่1 2 3เร็ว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  5เร็ว โอ้โหเร็วมากเลยครับเร็วจริงๆโอ้โห 10แล้วนะครับ11นะครับ15วินาที เฉลี่ยแล้ววินาทีละ1ลูกนะครับ17แล้วนะครับ17นะครับ18 19 20นะครับ ยังมีเวลายังมีเวลานะครับ ยังไม่ถึงครึ่งนาที30วินาที28นะครับเวลายังเหลือเยอะมาก เวลาเหลือเยอะมากครับไวจริงๆเร็วจริงๆ34แล้วนะครับ45วินาที เร็วเร็ว40 8 5 4 3 2 1หมดเวลา โอ้โห นี่เป็นเรื่องจิ๊บจอยหรือเปล่าฮะธรรมดามากทำอย่างนี้ทุกวันปกติโยนทุเรียนนี่โยนเวลาไหนฮะ
ก็ช่วง
เช้ากลางวันเย็นบ่าย
กลางคืนฮะ
กลางคืนนะครับตกลงสิ่งที่รับได้แล้วก็อยู่ในกระบะนี้นะครับลูกที่ร่วงไปตรงนี้ไม่นับนะครับในเวลา60นาทีกรรมการครับได้เท่าไหร่ครับ
ไม่นับ 49ลูก
49ลูกโอ้โห อย่างนี้นะครับใน1นาทีคู่นี้มืออาชีพได้49ลูก
49ลูก1นาที
ต่อไปจะเป็นคำท้านะครับให้คู่นี้ได้ทายนะฮะจะให้ท้ายังไงฮะจะท้าว่าไงดี
ฟังให้ดีนะคะ
เอาเท่ากันหรือว่าน้อยกว่าหรือมาก
เท่ากัน 45
เอาเท่าไหร่กันแน่
45
45
45เอางี้45 ลูก
พี่ตั๊กระวังมาอีกแล้วพี่ตั๊ก
45ลูกใน1นาที จะทำได้ จริงหรือไม่จริง
โอ้ยิ่งกว่าบอลโลก
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ เราไปดู45ลูกจริงหรือไม่จริง ให้ฝ่ายนี้วิเคราะห์ก่อนจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
โอ้โห มั่นใจว่าไม่จริง
แข็งขันจริงๆ
ยิ่งกว่าบอลโลกครับไม่จริง
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีหนาม
มันมีน้ำ
คนไม่เคยรับมันโอ้โห
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
แต่เขาเดี๋ยวคุณปัญญาเขาใส่ถุงมือป่ะฮะ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันเขาใส่เหมือนกัน
ก็ใส่แบบนี้นะเหมือนกันนะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ก็พี่ลองคิดดูขนาดพี่เขาใส่ถุงมือยังหนามหึ่มเลยอ่ะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวรูปเลย
มันอาจจะโดนตรงนี้ไม่จริง
ยังกระจุยคู่นี้ไม่จริงนะครับมี10คะแนนตุนอยู่คู่นี้มีอยู่5คะแนนจริงหรือไม่จริง
เท่ง
45ลูกเท่านั้น
พี่หม่ำนี่เขามีความสามารถหลายอย่างนะคะสูงมากด้วย
สูงเก่งมาก
แต่คิดว่าไม่ได้ไม่ได้อะค่ะ
เอ้า เหรอตกลงไม่จริงเหรอ ไม่จริง
ไม่
แสดงว่าคราวนี้คุณหม่ำคุณเท่งโดนปรามาสอีกแล้วว่าไม่จริง ไม่จริงอีกแล้วงั้นพบกับตัวจริงเสียงจริงของเขาก่อนขอเชิญพบกับแก๊งสามช่ามาเลย นี่ตกลงเป็นอินเดียหรือแม่ค้ากันแน่
ไม่รู้ตอนแรกเป็นอินเดียตอนหลังตีกันต้องเป็นแม่ค้าแล้วล่ะ
ถ้าคุณเป็นแม่ค้านะแล้วคุณตบกันด้วยทุเรียนนี่คุณไม่มี ชีวิตอยู่อย่างนี้หรอก
หนังเหนียว
วันนี้ก็มาท้าอะไรคะ
เขามาท้าโยนทุเรียนโยนรับทุเรียน
แม่เรานี่นะโยนประจำเลยนี่มือโก
ทุเรียน
โกบอลยังไงแต่เราเอารับทุเรียน 1 นาทีนี่ประมาณสักกี่ลูกนะ
84 ลูก
ดูจริง
คุณเอ๋คุณพยนต์ พ่อค้าทุเรียนมืออาชีพโยนได้49 ลูกขอท้าว่าคุณเท่งกับคุณหม่ำโยนรับทุเรียนจากกระบะนั้นมาอยู่กระบะนี้ไม่ให้หล่นออกจากกระบะเนี้ย
ครับ
45 ลูกเท่านั้นเอง คู่นั้นก็บอกว่าไม่จริง
เปลี่ยนใจไหมครับสักครู่หนึ่งทายผมได้สิ
ไม่ทันแล้วครับอย่างนี้ครับตำแหน่งของคุณใครจะโยนครับ
ผมโยนครับ
คุณโยนนะครับคุณอยู่ข้างบนครับ ตรงนี้นะครับคุณรับใช่ไหมครับ
ผมรับเองครับ
มีปัญหากันอยู่นะ
ผมรู้สึกว่า พัน
อย่างนี้นะครับกติกาการโยนรับตรงนี้มันมีผลด้วยครับ
ผลเรื่องอะไร
เพราะเขาทายว่าไม่จริงทั้งคู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่จริงจริงๆเลยคือหมายความว่าคุณโยนแล้วไม่ถึง49 ลูกเอา45 ลูก
45 ลูก
ไม่ถึง45 ลูกนะครับแหงนหน้าขึ้นไปดูข้างบนครับ มีกระบะทุเรียนไว้หนึ่งกระบะครับของคุณก็มีครับ
เปียกทุเรียน
เปลือกทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่ถึง45 ลูกนะครับมันจะร่วงลงมาใส่คุณทั้งคู่ครับ
ร่วง ล่วงโดย โอ้ย
อัตโนมัติ อัตโนมัติแต่ถ้าคุณ45พอดี
ครับ
46 45 46ไม่ล่วงรอดไป
ไม่ล่วงรอดไป
เดี๋ยว
ต้อง 45 ซับพบ
เดี๋ยวเซิร์ฟ มา
ย้อนกลับย้อนกลับ
รอมา
ย้อนกลับ ว่า โอ้โห ถ้าออกนอกกระบะต้องอยู่ในกระบะตลอดลูกทุเรียนจะต้องอยู่ในนี้ถ้าหล่นจากกระบะไม่คิดเลยลูกนั้นจะไม่คิด
มันไม่อัดไม่ใช่เหรอมันกระบะได้ไง
พร้อมนะครับ1 2ไป1 2เร็ว3 เร็ว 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 10 วินาที เร็ว15 วินาที เร็ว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 20 วินาที25 วินาที22แล้ว23 30 วินาที เร็วเร็วเร็ว โอ้โหเร็วมาก ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เดี๋ยวนะครับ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 
สวยนี่หล่นลง
เดี๋ยวไว้นะครับเดี๋ยวไว้1 นาทีฝ่ายมืออาชีพได้49แต่ฝ่ายบัมไม่น่าเชื่อนะครับได้ไปถึง52 ลูกเลยนะครับ
อ้าว
ได้บอกกันนะ
ทำไมเนี่ยคุณปัญญา
วายเอาอ่ะหัวใจจะวาย
ตอนนี้มัน 52แล้วครับ
ก็ไม่ต้องหล่นไง
โอ้โหเหนื่อยนะ
ก็ไม่ต้องหล่นไง
ก็ไหนว่าทำได้ไม่หล่นไง
ทำได้ไม่หล่นไง แล้วจะเป็นมันหล่นมาล่ะ
เป็นไรพี่ ขอบคุณมากครับ
มันพลาดไปแล้วพี่
มันพลาดเหรอฮะ
ไม่มันตื่น ไอคนคุมมันตื่นเต้นครับ
เหรอครับ
มันเชียร์ด้วยครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เกี่ยวกับคนคุณครับอยู่กับไอ้คนที่มันดึงสายนั่นนะครับนั่นนะ
คุณเอ๋
มีอะไรที่พวกพี่ทำไม่ได้กันบ้างเนี่ยฮะ
เดี๋ยวคุณเอ๋คุณมายนเพราะอะไรเขาถึงได้ทำได้ตั้งเยอะเลยอ่ะ
คิดว่าเพราะอะไรอะ
คนมหัศจรรย์ไงฮะ
โอ้โห
เก่งจริง
ไม่น่าเชื่อเลยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับมีอะไรแปลกๆที่เผยแพร่ขึ้นมาได้นะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับก็มาสนุกสนานมาท้าคุณเท่งคุณหม่ำนะฮะแพ้ชนะไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นความสุขสนุกสนานอย่างนี้ครับเอ๊ะมันก็น่าจะลองดูว่าจะโยนได้หรือไม่นี่คือความจริงว่าเอ๊ะคู่นี้เขาก็โยนได้จริงๆด้วย
ไม่ครับธรรมดาแล้ววันว่างนะผมจะไปตลาดรังสิตครับ
ไปทำอะไรคะ
ไปรับจ็อบกันฮะ
เป็นสรุปนะครับว่าโยนได้มากกว่า 45 นะครับว่า 45 ใช่ไหมรับไปถึงเยอะแยะมากทีเดียว 52 ลูกนะครับ เป็นว่าทำได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณบรรเจิดนะฮะคุณเอ๋นะครับ คุณพยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณชาวสี่มุมเมืองแล้วก็คนอื่นๆทุกๆคนที่จะเป็นแรงใจให้กับคู่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ งั้นเรากลับมาทางด้านนี้นะครับ ดูที่ได้ไปจนได้นะครับตกลงคะแนนก็ยังเหมือนเดิมทางด้านนี้ได้5
ค่ะ
นะทางด้านนี้ได้ 10
ฝ่ายชาย 10 คะแนนยังนำอยู่นะคะ ตอนนี้
เราไปเล่นเกมถังแตกกันนะครับ
ถังแตกนะคะ
ช่วยกัน
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับ
แตกติดกัน4ถังลีโก้จากบริษัทลีรุ่งเรืองสตีลจำกัดผู้ผลิตตู้เซฟนิรภัยและเฟอร์นิเจอร์เหล็กทุกชนิดจะมอบให้
100,000 นะครับ
บัวหลวง
ต่อไปเจอถังแตกแล้วแย่เลยนะอายิโนทาการะ อายิโนทาการะ อายิโนทาการะนะครับ ตอนนี้นะครับ10,000แล้ว
ต่อไป
เอาเปล่าเอาเปล่า โลโฟน โลโฟน
โทรศัพท์เครื่องที่
อายิโนทาการะแตกเลิกเลยนะแตกเลิกเลยนะ อายิโน โอ้โหโชคดีครับ
ทาการะค่ะ
เจอถังแตกเลิกเลย เจอถังแตกเลิก
โอเล่นเหรอ
อะไรดี
โอเล่น
โอเล่นโอเล่นโอเล่น โอ้ แตกเดี๋ยวนี้ได้เล่นเลย อายิโนทาการะอายิโนทาการะ เอาเปล่า เอาเปล่า
ไม่เป็นไร
อายิโนทาการะอายิโนทาการะอายิโน โอ้โหยังไม่พลาดเลยนะครับ
ไม่พลาด
ยังไม่เจอถังแตกเลยครับไปต่อไป เอ้าคุณเกียรติ 4,000 คนอย่าเอาไปเจ็บคอ อายิโนทาการะเจอถังแตกนะครับ
อายิโน
อายิโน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  โอ้
ไม่เป็นไร
เลยหยุดเลย
เอามาดูค่ะ
ดู ซินโฮเป็นไรเป็นไร นี่ทาการะอยู่นี่
แปลงถนอม
เป็นของการเอเป็น โอ้ถังแตกอยู่นี่นะครับเลือกได้เฉียดไปเลย
นี่ค่ะ
แว็กซี่เป็น อายิโนทาการะนะครับ
มิสุมารุ
มิสุมารุเป็นถังแตก
และบัวหลวง
บัวหลวงเป็น นี่ถังแตกแม่กองเชียร์รู้หมดเลย
จัสโม
จัสโมเดิร์นเป็น อายิโนทาการะ
สุดท้ายกรอสค่ะ
กรอสก็เป็นอายิโนทาการะหมดแล้วนะครับ สะสมไปไม่น้อยนะครับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองได้ไปถึง
40,000
40,000